นั้น อย่างคุณระหว่างทางบอกว่าถ้าการศึกษาปฏิบัติเลยโดยที่ไม่ศึกษาคำพระพุทธเจ้าอะก็ไม่ต่างจากฤาษีหรือโยคีเนาะ เออพัดน่ะระลึกได้ว่าพัดเป็นฤาษีน่ะพัดก็เป็นฤาษีไงอ่ากว่าพัดจะมาเจอแบบเส้นทางปฏิบัติอะที่พัดปฏิบัติแบบฤาษีมาตั้งนานอะ พัดถึงเข้าใจในเรื่องของสภาวะไงว่าเออสภาวะมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงคุณระหว่างทางหัวเราะเลยพอพัดบอกพัดเป็นฤาษี <laughs> พี่หมูสเต๊บอกว่า เวลาปฏิบัติสภาวะธรรมมันจะเกิดขึ้นกับเราเราถึงจะไประลึกคำของพระพุทธเจ้า อนุโมทนาค่ะพี่หมูสเต๊ นั่นแหละค่ะคือพัดอะเราไม่ได้มาโต้แย้งโต้เถียงกันเนาะว่า ศึกษาปริยัติก่อนแล้วค่อยปฏิบัติหรือปฏิบัติแล้วค่อยไปปริยัติก็ได้คือสิ่งที่พัดนำมาบอกกล่าวคือในตัวพัดเองอะพัดศึกษาพัดปฏิบัติก่อนแล้วพัดค่อยไปศึกษาคำของพระพุทธเจ้าแล้วก็อ่าเป็นคำพระพุทธเจ้านั่นแหละที่ยืนยันเรื่องสภาวะ คือมันไม่ได้แตกต่างกันค่ะคือมันแล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าจริตของผู้ใดเป็นแบบไหนอะไรยังไงการปฏิบัติก่อนไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้มาศึกษานะคะเราออกมาศึกษาในภายหลังหลังจากที่เราเรียนรู้กายใจของเราแล้วเราก็เลยออกมาศึกษาข้อธรรมเพื่อให้เราเข้าใจว่าเข้าใจในสิ่งที่เราทำ ซึ่งมันวิธีการแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราไม่เถียงกันค่ะเราเราเดินมาในทางธรรมอะเราเรามีเรามีหลายอย่างที่เราแต่ละคนสามารถปฏิบัติได้ตามทางของเราเอง คุณระหว่างทางบอกว่ายากง่ายต้องเอาไว้ทีหลังครับแต่ความจริงอยู่ตรงไหนนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญต้องหาความจริงความจริงจะปรากฏเมื่อเราลงมือปฏิบัติค่ะคุณระหว่างทาง ถ้าคุณระหว่างทางก็เป็นนักสุตตะเป็นผู้ฟังที่ดีมีความรู้เยอะ แล้วพัดก็เชื่อว่าคุณระหว่างทางก็เป็นผู้ปฏิบัติแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าคนที่เดินมาอย่างเส้นทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีผู้ใดนะฟังอย่างเดียวหรอกต้องลงมือทำอยู่แล้วถึงจะไปเห็นสภาวะธรรมนั้นจริงแล้วสภาวะธรรมที่พระพุทธองค์พูดถึงอาการต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างที่ทำสมาธิภาวนาถ้าเราไม่ลงมือทำเราจะรู้ได้ยังไงคือในส่วนตัวของพัดเองอ่ะพัดลงมือทำพัดก็เลยเข้าใจว่าอ๋อนี่คืออ่ะยกตัวอย่างง่ายๆค่ะอย่างอาการของนิมิตเป็นแบบไหนปิติเป็นแบบไหนสมาธิจิตตั้งมั่นเป็นแบบไหนคือสภาวะพวกนี้เราจะรู้ได้จากการที่เราลงมือภาวนาซึ่ง เราไม่สามารถรู้ได้จากการที่เราฟังอย่างเดียวในอาการของปิตินั้นมันมีความหลากหลายมากในอาการของปิติแต่เราจะรู้สภาวะนี้ได้ก็คือเราต้องลงมือทำสมาธิภาวนาอันนี้แหละค่ะพัดถึงว่า เราไม่ต้องมาโต้แย้งกันใดๆเลยค่ะว่าอันไหนดีกว่าอันไหนไม่ดีกว่าเพราะว่าลงมือทำดีกว่า <laughs> ดีที่สุดเลย <laughs> คุณคุณขวัญประประชาบอกว่ายึดมันเลยจริงในตัวตนนั้น ไม่รู้จะยึดอะไรเนาะ มันไม่มีอะไรให้เรายึดน่ะเราก็ไม่รู้จะยึดอะไรเพราะว่า คือใครมีองค์ความรู้ใดมีแบบไหนยังไงมันแบ่งปันกันได้หมดค่ะเพียงแต่ว่าเวลาที่เราปฏิบัติภาวนามาแล้วเนี่ยความหนักแน่นความหนักแน่นนั้นคือความไม่หวั่นไหวนั้นมันจะปรากฏกับเราเองจากสภาวะที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะคือมันมันมันจะรู้เองมันจะหนักแน่นเองมันจะไม่มันจะไม่หวั่นไหวค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นอะไรมาหรือยังไงพูดแบบไหนยังไงเพราะว่า ธรรมที่แท้จริงมันอยู่ที่การลงมือภาวนา <laughs> คุณอนุรักษ์บอกฟังคุณพัดฟังสนุกลุกนั่งสบาย <laughs> โอ้ใช่ก็ไม่เห็นมีอะไรซีเรียสเนาะ เวลาเราปฏิบัติธรรมอะธรรมะคือชีวิตประจำวันเราน่ะเรา เราก็ปฏิบัติไปฟังธรรมไป ครูบาอาจารย์ท่านสอนธรรมเราฟังหมดเราฟังหมดทุกท่านนะ เราฟังเราฟังตอนที่พัดศึกษาพุทธวจนะแรกๆพัดก็ฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะตอนที่ท่านพูด ตอนที่ท่านพูดธรรมะให้เราฟังธรรมของพระโอษฐ์เราก็ฟังแต่เราด้วยความที่เราปฏิบัติไงพอเราปฏิบัติเราก็เลยอ๋อมันก็ เออมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรอกมันก็คืออยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละมันอยู่ในพระไตรปิฎกหมดเลยมันไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปจากนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนทั่วไปไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกไงอย่างพัดพัดก็ไม่อ่านพระไตรปิฎกเพราะว่าพัดก็จะเลือกเฉพาะเอ่อส่วน part ที่พัดสนใจในการที่จะปฏิบัติอ่าที่จะสนใจที่จะเรียนรู้พระไตรปิฎกอย่างเรื่องพัดก็จะเรียนรู้ไปแค่เรื่องของปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วสภาวะธรรมมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงพัดก็จะหาฟังหาอ่านคำอธิบายอธิบายพัดก็ไม่ได้ฟังครูบาอาจารย์รูปเดียวในการอธิบายพัดฟังหลายรูปคือซึ่งพัดก็เชื่อว่า ท่านไม่ได้อธิบายผิดเพี้ยนอะไรค่ะครูบาอาจารย์แต่ละท่านกว่าจะผ่านสภาวะการปฏิบัติมาฉะนั้น ธรรมะท่านไม่ผิดหรอกสภาวะท่านปฏิบัติมาขนาดนั้นน่ะเราก็เลยบอกโอ้เราปฏิบัติเนี่ยเรารู้เราเข้าใจอะไรเงี้ยขวัญประชาบอกยึดรู้ <laughs> รู้ก็ไม่ต้องยึด รู้อะไรก็ไม่ต้องยึดปล่อยทิ้งสุดท้ายมันไม่ต้องรู้อะไรเลยอ่ะมันรู้กายกับใจแค่นั้นเองถูกไหมคะมันไม่รู้ไม่ไม่ต้องรู้ทำอะไรเยอะแยะพระพุทธเจ้าสอนให้รู้แค่กายกับใจเท่านั้นเองคำ